สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นดวงเศรษฐีนะครับ ของหลวงปู่หลวงปู่พวงนะครับ วัดโคกตะสิงห์นะครับ หรือวัดเทพนรสิงห์นะฮะวัดเดียวกันนะนะโอโคตาสิงห์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเหรียญนี้ทันท่านเสกนะปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะครับ หลวงปู่พวงนั่นก็เป็นพระเกจินะครับที่มี จิตตานุภาพ นะครับ มีปาฏิหาริย์มากมายนะครับ นะครับประสบการณ์ของท่านก็ไล่ผีพูดผีปีศาจต่างๆทำน้ำมนต์รักษาคนนะครับ ประสบการณ์เคยธุดงค์แล้วก็ลุยกับระเบิดต่างๆไม่เป็นไรนะครับ <coughs> วัตถุมงคลท่านน่าน่าน่าเลี่ยมใช้น่าห้อยคอมาก นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาหน้ากากทองคำสวยสดงดงามนะครับผม สวยสดงดงามปัจจุบันก็หายากกันแล้วนะ หายากกันแล้ว นะครับท้าวเวสสุวรรณก็เป็นมหาเทพหนึ่งในจตุโลกบาลที่มีสินทรัพย์มากมาย ปรากฏทั้งความเชื่อในทางศาสนาพุทธและก็ศาสนาพราหมณ์นะครับผม นะครับ ท่านก็เป็นผู้นะครับ นะครับปกครองเป็นหัวหน้าภูตผีปีศาจนะครับภูตผีปีศาจจะเกรงกลัว นะครับ แล้วก็เป็นเทพที่มีสินทรัพย์มากมายคนจีนเรียกไฉชิงเอี้ยะ นะครับคนจีนเรียกไฉชิงเอี้ยะนะครับผม นี่ เหรียญนี่สวยนะครับดีไซน์ ก็ยืนบนพระราหูเหยียบพระราหูนั่นเอง ข้างหลังก็เป็นองค์พญาครุฑ นะครับพญาครุฑก็เป็นมหาเทพที่มี นะครับพระนารายณ์ยกย่องให้มีฐานะเท่ากัน นะครับหมายเลขนัมเบอร์ก็อยู่ตรงนี้ นะครับท่านก็ยืนบน พระราหูแล้วก็พญาปุริศาสพญาปุริศาสก็เป็น ลูกน้องท่านนะนะมีอะไรก็เวลาจะไปบนบานศาลกล่าวก็ไปบอกกับพญาปุริศาส นะครับ ข้างหลังก็เป็นพญาพระพระพระ พญาครุฑนะครับ พญาครุฑก็มีสินทรัพย์มากมายนะครับ กันคุณไสยลมพัดลมเพต่างๆนะครับห้อยเหรียญเดียวคุ้มเลยนะครับ ได้สองเทพ นะครับ ซึ่งอุดมด้วยสินทรัพย์ ทรัพย์สินมากมายนะครับ ซึ่งปัจจุบัน เรื่องของเศรษฐกิจทางประเทศไทยนี่ค่อนข้างจะลำบาก ก็ต้องหาวัตถุมงคลที่มานะครับ ช่วยกำลังใจนะครับ รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆ โอเคนะครับ สวยกดสดงดงามนะครับ ท่านผู้ใดสนใจนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ